มาเลยจ้าสาวๆค่ะสเปรย์ล็อกเมคอัพราคาหลักสิบมีอยู่จริงจ้ะ วันนี้เดี๋ยวเปิด flash sale ให้เลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาในไลฟ์นะคะ ใครได้ยินเสียงน้องแล้วนะ พิมพ์หนึ่งเข้ามาให้หน่อยจ้ะแม่นะคะ กดหนึ่งเข้ามาให้หน่อย เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้แอดมินเปิดตะกร้า flash sale เลยนะคะสำหรับสเปรย์ล็อกเมคอัพนะคะ ใครที่กำลังมี plan จะไปงานตรงงานแต่งหรือว่าออกงานต่างๆนะคะ หรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะแม่ ยิ่งประเทศไทยเนาะมันหน้าร้อนนะคะ แต่งหน้าไปหน้าก็เยิ้มนะคะ ใครที่เป็นคนหน้ามันอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห ยิ่งแต่งยิ่งเยิ้มกันเลยทีเดียว วันนี้คุณพี่กดสเปรย์ล็อกเมคอัพตัวนี้ไปใช้ได้เลย ราคาเริ่มต้นแค่ เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นเลยจ้านะคะ เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นเลยแม่ มีแค่เฉพาะในไลฟ์นะคะ แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วย เพราะฉะนั้นคือใครเข้ามาแล้วนะคะ เห็นราคาดีๆแบบนี้แล้วนะแม่ เห็นตะกร้า flash sale แล้วสามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะ ก่อนที่สินค้าจะหมดนะจ๊ะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ เห็นตะกร้า flash sale สเปรย์ล็อกเมคอัพ เจ็ดสิบแปด บาท จัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางจากพี่ๆขา พี่ๆสามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ ตัวเนี้ยเขาจะทำให้เครื่องสำอางบนหน้าเราเนี่ยอยู่ติดบนหน้าเราได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะคุณพี่ ทำให้เมคอัพเนี่ยติดทนนาน ใครที่เคยแบบว่าแต่งหน้าแล้วอุ๊ยอายไลเนอร์ไหลนะคะ ปัดแก้มไปอุ๊ยทำไมแบบระหว่างวันแก้มหายค่ะแม่ ตัวเนี้ยฉีดสเปรย์ล็อกเมคอัพไว้ได้เลย เขาจะเป็นเหมือน feel เนื้อฟิล์ม เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นเทคโนโลยี film forming ทำให้เป็นเนื้อฟิล์ม เป็นละอองออกมาเป็นเนื้อฟิล์ม แล้วก็แบบว่าเคลือบไปบนผิวหน้า ตัวเนี้ยซึมไวแห้งเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วที่สำคัญคือไม่ทำให้เครื่องสำอางเป็นคราบด้วย ตัวเนี้ยเขาจะช่วยปกป้องแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะนะคะ อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติแม่ แล้วก็ยังช่วยควบคุมความมันทำให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้กดไปได้เลย ใครที่ยังไม่เคยใช้สเปรย์ล็อกเมคอัพ พี่ๆน้องจ๋าแนะนำให้พี่ๆกดสั่งซื้อในไลฟ์น้องจ๋าตอนนี้เลย เพราะว่าวันนี้เหลือแค่ เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆสามารถสั่งซื้อชำระเงินตอนนี้ได้เลยนะ ตอนนี้ตะกร้า flash sale เหลือไม่ถึง ยี่สิบ ออเดอร์สุดท้ายแล้วจ้ะพี่ๆ น้องเห็นพี่ๆเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นกันเยอะมากๆเลยแม่ ใครชำระเงินก่อนได้ไปก่อนนะจ๊ะ หรือว่าใครที่แบบว่าอยากชำระเงินปลายทางสั่งซื้อตอนนี้ได้เลยแม่ แล้วก็ไปกดเลือกชำระเงินปลายทางนะคะ วันนี้มีคูปองจัดส่งฟรีไหมมีค่ะพี่ๆค่ะ จิ้มคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะ หรือใครไม่เห็นกดติดตามร้านน้องก่อนได้เลยนะจ๊ะ คูปองน้องมีให้ตลอดตลอดเลยแม่ แต่ละชั่วโมงมีจำนวนจำกัดนะคะคุณพี่ใครเก็บก่อนได้ก่อนนะ ใครสั่งซื้อแล้วนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะว่าสั่งซื้อแล้วนะ เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย วันนี้พี่ๆกดกันไปเลยคนละสองกระปุกสองกระเอ่อสองกระป๋องได้เลยนะแม่นะ สเปรย์ล็อกเมคอัพ เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นจ้ะ นะคะแบงค์ร้อยใบเดียวมีทอนคุณพี่เอาไปใช้เอาไปแบบว่าล็อกเมคอัพให้ติดทนนานเนาะแม่เนาะบางทีเครื่องสำอางก็แพงแล้วใช่ไหมแต่งหน้าไปอุ้ยเครื่องสำอางหลุดระหว่างวันเพราะว่าอะไรผิวหน้าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนหน้ามันเวลาใส่แต่งเครื่องสำอางเนี่ยใช้เครื่องสำอางแล้วเนี่ยบางทีอาจจะมีความเยิ้มความมันบนใบหน้าไงแม่มันก็จะมีความแบบเครื่องสำอางเยิ้มเครื่องสำอางหลุดลอกระหว่างวันบางทีปัดแก้มอย่างเงี้ยไม่ทันเที่ยงเงี้ยแก้มหายปัดอุตส่าห์ไปแดงเผื่อแบบเผื่อมันจางระหว่างทางมันก็ยังหายอีกนะคะวันนี้คุณพี่กดสเปรย์ล็อกเมคอัพไปใช้ได้เลยเจ็ดสิบแปดบาทเท่านั้นจ้ะแม่ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบออเดอร์สุดท้ายนะคะใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ